สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ แนวทางก็ เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาตามมาต่อนะครับวันที่ ยี่สิบหก เดือนเก้านะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแนวทางนะครับมันก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับส่วนท่านใด ท่านนำไปใช้แล้วนะครับ แนวทางที่ผมลงให้แต่ละวันนะครับถ้าท่านไม่ได้เนาะผมก็แนะนำให้ท่านควรหยุดนะครับเพราะว่า บางทีเราอาจจะไม่มีดวง นะครับ พอเลขเข้านะครับ พอเลขเข้าท่านไม่ได้เข้ามาดูนะครับพอเลขไม่เข้า ท่านเขาเอาไปเล่นนะครับเขาเอาไปเอาไปเล่นมันก็หลุดนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ แนวทางมันก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดเนาะมันไม่ได้เข้าต่อเนื่องนะครับถ้าว่าแนวทางเข้าต่อเนื่องก็ก็ดีกว่านะครับยังวิ่งลูดนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทาง วันที่ยี่สิบหกลาวสามัคคี แล้วก็ สามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ ลาว วี ไอ พี นะครับก็ เดิมนะครับสามแนวทางนะครับ เรามาดู สามัคคีก่อนนะครับสามัคคี ชุดวินวันนี้ได้เลข สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับชุดวิน สี่ห้า หก เจ็ด แปดนะครับส่วนเลขเด่น ก็ได้เลขสี่กับเลขห้า อันนี้ก็จับไปที่เลขสี่นะครับก็จับให้แค่สองชุดวันนี้ไม่ต้องจัดเยอะเนาะนะครับก็จับไปที่ สี่หก แล้วก็ สี่แปด เน้นในที่เลขสี่ ใครชอบเลขห้าก็จับที่เลขห้านะครับ หรือว่าต้องการเพิ่มเติมก็จับเพิ่มไปอีกนะครับสี่เจ็ด นะครับมีถ้าจับไล่ทั้งหมดก็เป็นสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนะครับผมจับไปแค่สองชุดเนาะสี่หกกับสี่เจ็ด เน้นๆไปเลยนะครับส่วนสามตัวก็ จับที่เจ็ดสี่หก เจ็ดหกสี่ นั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็จะเป็นสี่หก ตามจริงสองชุดไม่ต้องเน้นก็ได้หรอกเนาะนะครับก็นำไปใช้ได้ทั้งสองตัว ก็ต่อที่ สามัคคี สี่หกระวังสี่เก้าด้วยนะครับสี่หกสี่เก้าถ้าจับห้าก็เป็นห้าหกห้าเก้านะครับ แต่ว่าเอาเฉพาะตัวที่ผมเน้นนะครับ สามัคคี วี ไอ พี นะครับวันนี้ชุดวิน ศูนย์ห้า หนึ่งสองสาม ครับเลขเด่น ไว้ที่ศูนย์กับห้า ก็จับไปที่ สองชุดเหมือนกันนะครับจับไปที่ ศูนย์สอง แล้วก็ ห้าสอง ส่วนสามตัวนะครับผมจับไปที่สาม สองห้าหรือสามห้าสองก็ได้นะครับ และตัวที่ผมเน้นก็คือ ชุดนี้เนาะห้าสอง กลับไปกันต่อที่ลาว วี ไอ พี นะครับ ชุดบินวันนี้ได้เลข แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เลขเด่นนะครับ แปดกับเก้า ก็จับไปที่เลขเก้า ก็จับไปสองชุดนะครับสองชุดก็จะเป็น เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหนึ่งเก้าสองส่วนสามตัวผมจับไปที่ ศูนย์ สองเก้าหรือศูนย์เก้าสองก็ได้ ในในที่เลขเก้า ฉะนั้นตัวที่ผมจับให้ก็คือเก้าสอง ส่วนไปต้องการแปดก็ไล่เลยนะครับไล่เอาชุดพินก็ได้นะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองผมเลือกจับแค่เก้าหนึ่งกับเก้าสอง ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะครับผมเลือกจับเอาเฉพาะ ตัวที่เป็นเลขเด่นนะครับ เน้นๆถ้าท่านจะจับไล่ก็ไล่เลยห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีในวันที่ ยี่สิบหกเดือนเก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ